มันไป เป็นนกฝูงใหญ่
ท่านสาธุชนผู้สนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายที่เรียกว่าพูดกันวันเสาร์ ในครั้งที่3ของภาควิสาขบูชานี้ จะได้กล่าวโดยหัวข้อ ว่าหลักปฏิบัติ เกี่ยวกับศีลวัตร ดังที่ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ เป็นอย่างดีแล้ว
หลายร้อยตัว
สำหรับสิ่งที่เรียกว่าหลักปฏิบัตินี่ เป็นคำกล่าวอย่างรวบรัด เท่าที่ให้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร หรือว่า จะปฏิบัติให้ ง่ายขึ้นหรือสะดวกขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องกล่าวให้หมดไปในทุกแง่ทุกมุม จะกล่าวถึงแต่ ที่มันเกี่ยวข้องกับหลักปฏิบัติโดยตรงเท่านั้น ทีนี้สำหรับคำว่าศีลวัตร บางคนก็เข้าใจแล้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ศีลวัตรก็คือศีล กับวัตร อย่างนี้ก็ได้ ศีลวัตรวัตรคือศีลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้ อยากจะ เล็งถึงศีลและวัตร รวมกันเป็นสองอย่าง ศีลเป็นอย่างหนึ่งวัตรเป็นอย่างหนึ่ง
สุดท้ายก็มารู้จุด
คำว่าวัตรในภาษาบาลีนั้น
คือจุด
มาแปลงเป็นไทยก็เรียกว่าพรต
นก
ศีลก็คือศีลวัตรก็คือพรต พรตก็คือการบำเพ็ญพรต ศีลก็คือการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทั้งศีลและบำเพ็ญทั้งพรตนี่มันต่างกันอย่างไร คำว่าศีลหมายถึงหัวข้อ สำคัญสำคัญที่บังคับให้ต้องปฏิบัติ คำว่าวัตรนั่น หมายถึง เรื่องเล็กน้อย
แหล่งฝั่งโน้น
ที่เกี่ยวกับศีล นั่นเอง หากแต่ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เรียกว่าศีลก็เลยเรียกว่าวัตร
มันก็กลับมาแล้ว
แล้วก็ไม่บังคับ เฉียบขาด เหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าศีล ทีนี้อยากจะให้คิดนึกกันเสียสักหน่อยหนึ่งว่า ทำไมจึงต้องพูดเรื่องศีลกันอย่างนี้อีก ดูมันจะซ้ำซากน่าเบื่อเต็มทีแล้ว ถ้าท่านผู้ใดมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ขอให้ เปลี่ยนความรู้สึกสมัย เดี๋ยวนี้มันมี สิ่งที่แสดงให้เห็นอยู่ชัดๆแล้วว่า รักษาศีลกันจนตายก็ไม่มีศีล หรือไม่ได้รับประโยชน์อานิสงส์ของศีล
กลับมา
รักษาศีลกัน ทั่วไป ก็ยังไม่ได้รับประโยชน์จากศีล แม้คนบางคนที่ตั้งใจรักษาศีลจริงๆก็ยังไม่มี สิ่งที่เรียกว่าศีลโดย ถูกต้องและสมบูรณ์ได้ แล้วมันก็พิสูจน์ตรงที่ไม่ได้รับประโยชน์อันแท้จริงจากสิ่งที่เรียกว่าศีล มันเพียงแต่ได้รักษาเท่านั้น เนี่ยจึงต้องพูดกันเรื่องนี้พูดกันถึงเรื่องนี้อีกหรือบางทีจะต้องพูดอีก หลายครั้งหลายหนก็ได้ ให้เข้าใจถึงกับว่ารักษาศีล มันก็มีศีลได้
หลายร้อยตัว
เต็มที่ ทีนี้อีกทางหนึ่ง ก็ได้ความมุ่งหมายว่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น การรักษาศีลยังอยู่ในสภาพที่งมงายอยู่ก็มี และอยู่ในสภาพที่ไม่งมงายก็มีแต่มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจ มันอยู่ในวิสัยที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นมาได้ทั้งส่วนที่กำลังงมงายอยู่แต่ทั้งพวกที่ไม่งมงายแล้ว ก็ยังมีทางที่จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ กว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องพูดเรื่องศีล
ลงไปแล้วมันก็จะลงมาที่
คนที่ยังงมงายก็รับศีลเป็นพิธีรีตองเท่านั้น รับศีลเหมือนเครื่องจักร อย่างที่ว่าปากพูดได้มันก็พูดไป นี่มันอยู่ในฐานะที่ต้องปรับปรุงกันเป็นอันมาก ที่บางคนก็มีเจตนาดีแล้วก็ไม่งมงายแต่ก็ยัง ไม่อาจจะทำให้เป็นที่พอใจของตัวได้ ยังระแวง นั่นระแวงนี่อยู่เรื่อยไป นั้นเราต้องพูดกันถึงเรื่องศีล กันอีก
มันรู้จุด
เรื่อยๆไปก่อน
มี จุดชุมนุม
โดยประสงค์ว่าจะให้มัน เป็นรากฐานที่ดีของการถือพระศาสนาสืบต่อไป เดี๋ยวนี้การปฏิบัติในทางศาสนามันยัง ไม่ดีเป็นที่พอใจเพราะรากฐาน อันแรกคือศีลนี่มันยังไม่ดี นี่การที่จะมีสมาธิมีธรรมะสูงขึ้นไปมันทำไม่ได้ เพราะรากฐานมันไม่ดี โดยเฉพาะคนสมัยปัจจุบันนี้
แหล่งฝั่งโน้น
มีอยู่เป็นส่วนมาก ที่เป็นวัตถุนิยมจัด คือบูชาวัตถุบูชาเรื่องทางเนื้อหนังมาก พวกนี้จะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าศีลเลย หรือจะรู้จักก็รู้จักผิดผิด ถ้าพูดให้ดีแล้วก็ไม่รู้จักนั่นแหละ มากกว่าคือว่าเมื่อรู้จักผิดผิดก็มีผลเท่ากับไม่รู้จัก นั่นจึงถือว่าไม่รู้จัก คนพวกนี้ได้ยินเขาพูดกันว่าที่วัดมีการรักษาศีล หรือเขาเดินผ่านวัดไปเขาก็มองเห็นว่าพวกนู้นเขารักษาศีลกันอยู่มันก็รู้เท่านี้ว่าเขารักษาศีลกันอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่ารักษาอย่างไรเพื่ออะไร มันก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงาย ของคนหัวโบราณ รักษาศีลเพราะไม่มีอะไรจะทำ ไปเสียอย่างนี้ก็ได้ หรือเพราะว่าคนที่รักษาศีลเนี่ยทำอะไรไม่น่าดู คนไปรักษาศีลอยู่ในอุโบสถแท้ๆเนี่ยก็ยังพูด เรื่องที่ไม่ควรพูด หรือบางทีไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ย ถ้าในโบสถ์นั่นนะเป็นตลาด สำหรับ แลกขายซื้อ แลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรกันก็มี ก็เป็นที่ดูถูกของคนสมัยนี้ ขึ้นมาอย่างหนึ่งด้วย คนสมัย วัตถุนิยมจึง ประณามว่าไอ้เรื่องของคนถือศีลนี่มัน ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ
มันเห็นว่อน
เนี่ยด้วยเหตุผลทั้งหมดอย่างที่กล่าวมานี้มันก็ล้วนแต่เป็นเครื่องแสดงว่าเราจะต้องปรับปรุงกันเสียที